ผมรู้สึกว่าพอการเมืองเป็นแบบนี้คุณอุ๊งอิ๊งนี่แบบหายไปจากจอเรดาร์เลย
<laughs> โดนวิจารณ์เรื่องชุดเท่านั้นแหละ
คือ ครับ
<laughs>
ครับทั้งที่แบบว่าจริงๆช่วงที่แกไป ต่างประเทศเนี่ยก็เป็นประชุมสำคัญหลายหลายหลายอันนะครับแล้วก็ไปเจอผู้นำระดับโลกอยู่บนเวทีเอเปกอะไรเงี้ยผมว่า เสียดาย ข่าวแบบเนี้ยดันหายไปจากหน้าจอนะครับถูก dominate ด้วยพ่อหมด
แต่ส่วนหนึ่งก็เป็นที่ตัวคุณอิงด้วยคือโอเคประชุมใหญ่นะ มันเป็นโปรโตคอลก็ได้เจอคน ผู้นำนู่นนั่นนี่อยู่แล้วคุยกัน แต่วิธีการสื่อสารอะ เนื้อหาที่นายกไปเจอเนี่ย มันควรจะต้องถูกส่ง ให้สาธารณะเขารับทราบมากกว่านี้ไงอันนี้ผมไม่ค่อยเห็นนะ ระหว่างประชุมเนี่ยก็น้อยมากคือเป็นปัญหาคือ
ใช่ผมรู้สึกว่าแบบ ผมเห็นน้อย
แล้ววันกลับมาก็เนี่ยเหมือนที่บอกแทนที่ ลงเครื่องมาปกตินักข่าวเขาไปตั้งรออยู่แล้วใช่ไหมมันเป็นการประชุมในวาระสำคัญมีเนื้อหาอยู่แล้วว่านายกไปคุยอะไรได้อะไรแค่ไหนยังไงใช่ไหม นายกก็เสียเวลายืน อธิบายสัก10 นาทีก็ยังโอเคเลยแต่นี่นายกเลือกที่จะ
ไม่ตอบเลย
ไม่พูดเองเลือกที่จะไม่ตอบ มันก็ยิ่งจมไง
ครับ
คือปกตินายกพูดเนี่ยมันต้องเป็นข่าวอยู่แล้วแต่นายกเลือกที่จะไม่สื่อสารเองไง มันก็เลยทำให้ยิ่งจม
ผมก็เห็นตาม IG ตาม TikTok คือมันมีอยู่บ้างครับแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเราต้องไปค้นดูอะเราอยากรู้ว่าแบบว่าประชุมรอบนี้มันมีความคืบหน้าอะไร ที่สำคัญอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่า เรื่องพวกเนี้ยมันไม่ค่อยอยู่ในจอเรดาร์เท่าไหร่
มันเป็นงานรูทีน
จะ
คือ จะครบ100 วันของคุณแพทองธารเนี่ยคือ รูทีน
ครับ
ซึ่งมันไม่ได้ทำอะไรให้ดูโดดเด่นรูทีนแบบที่เราบอกว่า แทบจะเปลี่ยนชื่อจากประยุทธ์ในอดีตมาเป็นแพทองธารในปัจจุบันเนี่ย ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเวลาการไปประชุมต่างประเทศการออกมาตรการแล้วเราก็รู้ว่าไอ้มาตรการหลายๆอย่างทางเศรษฐกิจมันก็ออกมาจากทีมพวกที่ปรึกษาเพื่อไทยนั่นแหละ
ครับ ครับ
เฉพาะตัวของเขาเองอ่ะ มันยังไม่ได้แสดงอะไรที่ ชัดเจนออกมาแต่ว่าไม่ลบ
แต่ผมว่า ครับ
ก็ไม่ถึงกับไม่ได้เสียหาย
แค่มันเงียบไปหน่อย แต่อย่างที่ผมเคยบอกว่าผมว่านโยบายต่างประเทศเนี่ยเป็นนโยบายที่มันซื้อใจคนง่ายหมายความว่า คือใครก็อยากให้ประเทศมีเกียรติมีศักดิ์ศรีใช่ไหมครับถ้าเรา มีผู้นำเราเนี่ยไปแสดงวิสัยทัศน์ไปแสดงบทบาทเลยบางอย่างเนี่ยผมว่ามันทำคะแนน ได้ง่ายครับแต่เสียดาย เราจะเห็นบทบาทนี้ของคุณ อุ๊งอิ๊งน้อยไปหน่อยนะครับคุณเศรษฐาเนี่ยก็พยายามทำตรงนี้กลายเป็นว่าตอนที่คุณเศรษฐาอยู่รู้สึกว่าคุณเศรษฐาเนี่ย ไปแต่เมืองนอกใช่ไหมครับ <laughs> ไปแต่ว่าแต่พอเปลี่ยนมาเป็นคุณอิงเนี่ยก็เห็นโอเคบทบาทคุณเศรษฐาในตอนนั้นก็โดดเด่นดีในแง่แบบนี้
พูดถึงคุณเศรษฐาผมมีแถมท้ายนิดหนึ่ง <coughs> ไม่ถึงกับเป็นโจ๊กนะคือคุณเศรษฐาเนี่ยเขาเคยให้สัมภาษณ์ ตอน ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนะ เขาพูดเรื่อง เป็นนายกเนี่ยง่ายกว่า CEO ผมก็เคยพูดในรายการนี้แหละ
ครับอ่า
จำได้ เป็นนายกง่ายกว่า CEO ด้วยเหตุผลที่แกว่านะนู่นนั่นนี่ ผมว่า คุณเศรษฐาเนี่ย เป็นนายกมาเนี่ยรู้ซึ้งแล้วว่ามันไม่ง่ายเหมือนที่แกพูด แต่คนที่พิสูจน์ให้เห็นว่าคำพูดของคุณเศรษฐาถูก คือคุณอิงนะ เป็นนายกง่ายกว่า CEO เนี่ย ต้องเป็นคุณอิงเป็นคนพูดเพราะอะไรป่ะ คุณอิงไม่เคยเป็น CEO
<laughs>
ทั้งที่เป็นธุรกิจครอบครัวนะแต่ในธุรกิจครอบครัวเนี่ยคุณอิงไม่ได้เคยเป็น CEO หรือขึ้นมาขนาดแค่รองจาก CEO ก็ยังไม่ได้เป็นเลยนะ
อืม
CEO เนี่ยเป็นพี่เขย แต่คุณอุ๊งอิ๊งได้เป็นนายก เนี่ย
อืม
ผมนึกว่า เป็นนายกง่ายกว่า CEO คนที่ควรจะพูดคือคุณอิง
ใช่
อ่า
<laughs>
<laughs>